สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตการเข้าตรวจว่าตัวเครื่องของ EPSON AL-M320DN จ่าย IP นะครับ ให้กับตัวปรินเตอร์แล้วหรือยังนะครับ เพื่อท่านที่จะสามารถเอาไปใช้ในการปริ้นภายในระบบวง LAN ภายในนะครับ หรือว่าจะปริ้นผ่านมือถือนะครับ ตรวจสอบได้ยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ กดรูปประแจนะครับ อันนี้นะครับ กดเลยครับนะเลื่อนลงมานะครับ อย่าง Command ครับ Command Setting เลื่อนลงมายังเมนู Network เมนู ให้ดูบรรทัดนี้ครับ ว่า IP เนี่ยนะครับ เป็น 192.168.1 นะจุดนะหรือเปล่า ถ้าหากไม่ใช่นะครับ โดยส่วนใหญ่แสดงว่าตัวเราเตอร์มีการจ่าย IP แตกต่างออกไปนะครับ อย่างเช่นการ fix IP หรืออะไรอย่างนี้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าหากมันไม่ขึ้นนะฮะให้ตรวจสอบสาย LAN นะครับว่าหลวมหรือเปล่านะครับ เสียบแน่นหรือเปล่านะครับ ตัวเลขชุดนี้นะครับจะต้องมีนะครับ จะต้องมีนะฮะจะต้องออกมาเป็นอย่างนี้ครับนะอีกอันหนึ่งนะครับ ให้สังเกตตัวนี้ครับนะ get IP address นะครับ เป็น auto อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าหากไม่เป็น auto นะครับ ให้กดเข้าไปแล้วก็กด auto นะครับอย่างนี้นะครับ Network นะครับ IF นะครับ on อยู่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็คือโหมดของการปิดระบบ Network หรือเปิดนะครับ ถ้าต้องการปิดก็ off นะครับ ถ้าต้องการเปิดก็ on นะจากนั้นกดย้อนกลับนะเครื่องจะถามว่าต้องการที่จะ reboot การตั้งค่าหรือเปล่านะครับ ให้เลื่อนลงมาแล้วกด yes นะครับ เครื่องจะต้องการ warm up นะหนึ่งครั้งหนึ่งรอบนะครับนะหลังจากนั้นท่านก็ลองตรวจสอบอีกนะครับ ว่ามี IP ออกมาแล้วหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นทุกท่านจะทำได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ